เฮ้ยอยากได้ผลว่าเฮ้ยผลสั้นจ่าพี่มาแล้วจ้ะไหนดูเซราคาพันห้าเฮ้ยซื้อไปเฮ้ยเฮ้ย Robux ไม่พอทำไงดีวะเนี่ย
ไม่มี Robux หรอไอ้หนุ่ม ร้านนี้เลย ร้าน Crystal Shop ร้านบริการขาย Robux rate สุดคุ้ม มีทั้งกลุ่ม ไอ ดี Pass และ วี ไอ พี Server และยังมีการกดผลปีศาจ game pass ต่างๆ ใน Blox Fruits และยังมีบริการกดเพชรใน All Star ลองไปใช้ดูสิ ไอคนขโมยปีโป้
เฮ้ยโคตรคุ้มอย่าลืมไปใช้กันนะครับทุกคนว่าแต่เกี่ยวอะไรกับปีโป้วะอ่ะก็สวัสดีชาวเทคนิคไมโลเทคโนโลยีทุกคนเลยนะครับผมก็อยู่ผมนะครับ Diw tv นะครับผมลุยเกม Roblox กันอีกแล้วนะครับผมใน map Blox Fruits นะครับผมทุกคนโอเคทุกคนวันนี้นะครับทุกคนผมนะฮะก็จะเกล้งกากนะทุกคนมาปลอมตัวนะทุกคนแล้วเราจะลองไปขอผลนะครับผมเออแต่ตอนนี้เนี่ยผมกดผิดนะตอนแรกคือผมเนี่ยจะเข้าฝั่ง marine นะฮะแต่เผลอกดมาเข้าฝั่งของทางอ่า pirate นะแต่ก็ไม่เป็นไรนะผมว่าเขาก็น่าจะไม่รู้กันหรอกนะว่าผมแบบเป็นผู้เล่นเก่าอะครับเออก็เนี่ยครับผมจะกดเดินอย่างนี้นะเออมันแบบจะเดินไม่เร็วมากถ้าผมกดวิ่งเมื่อไหร่เนี่ยนะครับคือแม่งจูดเลยนะทุกคนเออเพราะว่าของผมมันเป็นเผ่ามิงไงนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราเนี่ยนะฮะก็จะไปเกาะลิงเลยเราจะลองไปขอผลดูนะครับว่าจะมีใครนะครับให้ผลเราหรือเปล่านะครับเออก่อนที่คนจะไปรับชมคลิปนี้ทุกคนอย่าลืมกดไลค์แชร์ subscribe กำลังใจให้ผมด้วยนะสำหรับใครที่กดแล้วเนี่ยก็ขอบคุณมากเลยทุกคนเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลยนะครับผมโอเคครับไปกันเลยโอเคครับก็มานะครับผมโอเคครับเราก็จะค่อยๆวิ่งไปนะครับเออแอบแดดแอบแดดแอบแดดทุยแอบแดดนะครับแอบแดดโอเคขึ้นไปนะครับค่อยๆวิ่งค่อยๆวิ่งนะครับ นี่โดดขึ้นมาโดดขึ้นมานะครับทักทายนะนายนายนะครับเออทักก่อนนะครับนายนี่สุ่มผลให้หน่อยได้ไหมนะโอเคเราทักเลยนะเฮ้ยสุ่มผลให้ผมหน่อยได้ไหมฮะอายหรือเปล่าอืมเดี๋ยวดูที่เขาว่าจะตอบว่าอะไรนะครับ
Two thousand years later.
เฮ้ยทุกคนเขาเงียบเขายังมีตัวตนอยู่ป่าวะเนี่ย <laughs> เอาถือดาบมาทำไมนายเอ้ยชื่อคุณคุณอะไรหมายถึงใครครับไม่ได้ไม่ได้หมายถึงผมนะ เออนะครับเออดูดิชื่ออือหือทำไมไม่ตอบกันเลยเฮ้ย ตอบผมหน่อยดิ ฮัลโหลโอเคครับทุกคนคนนี้เขาไม่ตอบผมนะฮะโอเคเราก็ต้องโอ้ก็ต้องไปหาคนอื่นนะครับผมคนนี้เขาเงียบเลยทุกคนไม่ตอบผมนะครับโอเคก็ดูจากทรงนะคนอื่นก็ PVP กันนะทุกคนเราก็ต้องไปอีกเซิร์ฟหนึ่งแล้วแหละนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันอีกเซิร์ฟนะว่าจะมีคนสุ่มให้เราไหมนะครับโอเคครับทุกคนไปโอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็มาอีกเซิร์ฟไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับเออรอบนี้ก็เป็น marine นะน่าจะเนียนอยู่นะครับผมโอเคครับเดี๋ยวผมก็ขออนุญาตไปเสกเรือก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็ไปเกาะลิงเลยมามาแล้วครับเออนูบโดมาแล้วนะแต่ฟังว่าเขาคงจะไม่รู้นะครับว่าไอ้เผ่าที่มันเป็นหูกระต่ายสีดำเนี่ยมันคือเผ่าขั้นสามนะครับเออบอกว่าเขาจะไม่รู้กันนะทุกคนครับโอเคเดี๋ยวเราดูก่อนนะว่ามีใครนะครับอยู่ก่อนนี้หรือเปล่านะครับโอเคมีมีนะครับโอเคเดี๋ยวเราก็ต้องแบบเนียนๆไปนะโอเคเนียนๆไปก่อนนะครับ นี่วิ่งไปนะครับวิ่งวิ่งอ่าวิ่งนายจะดูเหมือนมีการอ่า PVP หรือว่าสุ่มผลนะครับเดี๋ยวเราจะลองขึ้นไปข้างบนนะครับ เออให้เขาสุ่มให้นะนายนายสุ่มผลให้หน่อยนะครับผมนี่ผมพิมพ์ไปนายสุ่มผลให้หน่อยนะครับผมไม่รู้เขาไปไหนแล้วนะนี่ผมบอกเลยนายสุ่มผลให้หน่อยอันนี้ครับเขาโยนให้เลยนะเมื่อกี้คือเขาก็ไปสุ่มนะครับผมอ๋อขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมากนะครับ นะคนนี้ให้นะคนนี้ให้นะครับถือว่าคนดีนี่ คนดีนี่อ่าผลผลมันไม่เอาอ่ะเราทิ้งนะครับ โอเคเฮ้ยคนนี้เขามาสุ่มผลเหรอเฮ้ยนายสุ่มให้หน่อยดิสุ่มให้หน่อยดิสุ่มให้หน่อยนี่นับสุ่มให้หน่อยนะนะเดี๋ยวดูเขาจะตอบว่าไงนะนายสุ่มให้หน่อยดิ สุ่มให้เราหน่อยโอ้ยโอ้ยอย่าอย่า นายสุ่มให้หน่อยเข้าไปนู่นแล้ว <laughs> เข้าไปนู่นแล้วทุกคนครับเข้าไปนู่นแล้วนะอ๋อเขาฟาร์มนะครับโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับแต่เซิร์ฟนี้ทุกคนครับรู้สึกว่ามันดูเงียบๆนะฮะเออมันไม่ค่อยมีใครเลยนะรู้สึกว่าเงียบมากเลยนะครับเดี๋ยวเราจะลองแบบว่าไปหาเกาะอื่นดูนะว่าจะมีใครนะครับสุ่มให้เราหรือเปล่าเนาะโอเคครับก็ไปเกาะอื่น let's go นะครับ let's go เฮ้ยเกาะกลางเว้ยเกาะกลางมีนัวนะเดี๋ยวเราลองวิ่งเข้าไปกลางวงล้อมเขานะครับแล้วก็เฮ้ยเขาบอกสุ่มที่หน้า <laughs> ปากปากโคตรแซ่บ นี่ครับผมเรากระโดดยิงยองยองยองนะครับเออแล้วเราเป็นมิตรโอ้ยนั่น นั่น นั่น เอาแล้วไอ้ดิวโดนไอ้ดิวโดนนั่นไอ้ดิวไม่ยอมนะนั่น นั่นโอ้ยกูผิดอะไรเขาทำอะไรเราเขาทำอะไรเราปึ๊บปึ๊บ จืบโอ้โหไม่โดนครับผมจังหวะนี้ดูดเอาดิ เอามันลงคลองไปเอามันลงทะเลไปเอามันลงทะเลไปโอเคนี่ขึ้นใครไม่รู้นะครับเอาอีกแล้วมันต้องมี PVP ไอ้ Diw tv มันต้องมี PVP นะไม่มีนี่มันไม่ใช่ดิวนะฮะหรือว่าไงครับ นี่ผมไม่ได้ใช้ดาบด้วยนะเนี่ย เออนี่ไม่ได้ใช้ดาบด้วยนะ มีแต่ไอ้นี่นะครับผลแล้วก็หมัด เพราะว่าไม่ได้เอามานะครับอืมเดี๋ยวเขารู้ว่าเป็นแบบว่าผู้เล่นเก่าโอ้ยโดนลุมตึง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 โอ้โหกี่ตัววะเนี่ยกี่ตัววะเนี่ยทุกคนทุกคนตรงไหนมีกล่องมั้งวะผมจะเปลี่ยนดาบนะครับโอเคตรงนี้มีกล่องนี้มีกล่องนะครับโอเคเปลี่ยนเลยด่วนด่วนด่วนเล่นโกคูเล่นโกคูเล่นโกคูโอเคมาครับสวยมาดิ มาดิ ฮะอยู่ไหนกันมาดิครับ ดูครับโอเคดูสวยครับ เอาเล่นเล่นเล่นเอาดิจังหวะนี้ยังไงเปิดฮาคิเปิดปิดเหรอเปิดปิดเหรอเปิดปิดเหรอโทษทีเปิดปิดแล้วไงโทษที ฮะแล้วไงครับเปิดปิดแล้วไงคิดว่าเฟี้ยวเหรอโอ้โหเยอะเยอะเยอะฟึบฟึบฟึบมังกรก็มาจังหวะนี้แม่งมาทุกผลเอาไงแม่งมาทุกผลแม่งมาทุกผลเลยโอเคครับมาดิมาดิไปไหนอะไปไหนอะ โอ้โหกี่ตัววะเนี่ยกี่ตัวมันมันมันเอามั่วหรือว่าอะไรครับอ๋อไม่ได้มันเอามั่วนะครับเอามั่วมึงอะเอามั่วเหรอฮะ เอามั่วเหรอโอ้โหฮาคิแม่งโคตรแบบแข็งแกร่ง บินนี่นี่เป็นไงอะตามตามผมตามถึงที่สุดอะผมบอกให้ตามถึงที่สุดอะทำไมมังกรเฮ้ยหนีไปไหนมังกรมังกรไปไหนครับ เฮ้ย มังกรขอร้องน้องอย่าหนีได้ไหมอะเอาดิเอาดินั่นเลงโกคุ สวยครับ ไปดิตามครับตามทุกคนไปไหนตามผมบอกเลยผมตาม ตามครับตามสุดมังกรมังกรมึงมึงจะหนีไปไหนผมบอกเลยผมตามสุดนะครับเออกูเล่นสุดนะเล่นสุดนะเอาดิมาดิมาดิ โดนไฟโดนไฟ burn baby burn นี่ โอเคโดนครับผมสวยถือว่าสวยมากอ่ะลงน้ำปั๊มไม่โดนโอ้โหบอกเลยโคตรนัวบอกเลยโคตรนัวบอกเลยโคตรนัว ปับแตกไหม แตกดิโอ้โหไม่แตกทุกคนอุ้ยผมโดนตามหลังอ่ะเฮ้ยไอ้นั่นมันเล่นตามหลังอะครับคือคือมันป๊อตเกินอะมันป๊อตเกินมาดิครับมาดิหแต่มังกรผมจะตายแล้วมังกรผมมาขอมังกรก่อนมังกรกูจะตายมังกรกูจะตายมังกรของกูเฮ้ยมันแปลงร่าง นั่นนั่นโดนแล้วนั่น โอเคพุ่งเข้าไปสวยมังกรแตกมังกรแตกมังกรแตกหนึ่งนะครับ เอาดิเอาดิอันนี้อันนี้มาดิอันนี้เข้าหัวอะไรนะสองจุดห้าใช่ปะ เออมาดิครับเอาปะล่ะเล่นปะล่ะเล่นปะล่ะเล่นปะล่ะมีโพเหรอมีโพแล้วไงอ่ะมีโพแล้วไงอ่ะหึ มีโพแล้วไงมีโพแล้วก็ไม่ได้กลัวนะความจริงอ่ะมีโพแต่เล่นเล่นกระจอกอย่างนี้ผมก็ไม่กลัวนะไอ้นี่ก็อีกคนนึง อือหือ ดูดไม่ไม่โดนเอาโดนนะปึ๊บอุ้ยอุ้ยทุกคนผมโดนผมเจ็บผมเจ็บโอเคโอเคมาดิมาดิ ปึ๊บเอ้ยโดนโดนโดนปับเอาดิปับ ปับเขาให้จะตายตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่งมาดิครับตายหนึ่งตายหนึ่ง ดูดเอาดีดูดโดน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  นั่นต่อยไม่โดนแต่ต่อยไม่โดนติดต้นไม้เออปึ๊บ ปั๊บไม่โดนครับผมยังไงจังหวะนี้ เอาดีดูดครับดูด ปึ๊บเออสวยสวยอะกำแพง เอาโอ้ยมันไปทางนั้นน่ะนี่โดนอีกครับผมโดนมาโดนป่ะช็อตเมื่อกี้เออดูดอีกดูดดูดทรมานแม่งทรมานแม่งทรมานแม่งเลยทรมานแม่งเลย ปึ๊บปาไฟ อ้อมอ้อมอ้อม อ้อมครับเล่นอ้อม ฮะหนีไปไหนดูดเอาดิหนีไปไหนอะ หหนีไปไหนเหรอ เชื่อหนีผมผมป้าผมเผามิงนะผมเผามิงนะเอาดูดิ <laughs> ดูดิหัวร้อนหัวร้อนแน่นอนหัวร้อนแน่นอนช็อตนี้ดันมาลงน้ำอ๋อมันเป็นผลน้ำแข็งนี่ว่ามันไม่ตายนะครับ โอเควิ่งเข้าขึ้นบนบกก็โดนอีกเอาดิ นั่น โอ้โหไอดิวเก็บสามอะครับเออเกินไปอะไอดิวมันฝีมือมันเกินไปสิครับมันเกินไปอะโอเคครับไอ้นั่นใช่ไหมไอ้นั่นอยู่ฝั่งไหนครับอ๋อไอ้นนนี่นะครับนนนี่ค่าหัว สอง เอ็ม คือตอนแรกจะมาแบบว่าแกล้งกาไปขอผลนะครับแต่เจองี้ผมเอาดิ มัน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 ยังไงวะค่าหัวเยอะขอขอหน่อยละกันขอหน่อยละกันไม่โดนครับปรับปลาฟึบฟึบปราบปราบโอเคโดนโดน นั่น มาดิเอออย่าอย่า พี วี พี อยู่พอดีอย่า พี วี พี อยู่พอดีครับ นั่นโดนอีกสวยครับ ดูดล็อกโดนไหมไม่โดน โอ้โหไม่โดนครับปาไฟฟึบเออปาไฟนะครับผมโดนปะ นี่โดนอีกหนึ่งตายอีกหนึ่งครับผมมาดิ อันนี้ใครไม่รู้ตายอีกหนึ่งครับผมอีกหนึ่งเอ้ยขอโทษครับเมื่อกี้ผู้เล่นใหม่ผมขอโทษขอโทษผมขอโทษโอเค นะครับไอ้นั่น อย่านะ เฮ้ยอย่าอย่าเราเป็นมิตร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  นายนายทำอะไรเราไม่เข้าหรอกนายเราเราเป็นมิตรเราเป็นมิตร นายกูบอกว่ากูเป็นมิตรไงกูบอกว่ากูเป็นมิตรไงเดี๋ยววะไอ้พวกนั้นออกไปแล้วเหรอ นั่นมันหายไปไหนแล้วไม่รู้นะครับเออไอไอทุกคนจำได้ไหมว่าไอ้ที่มันไล่ฆ่าเราอะไอ้ที่น้ำแข็งมาใส่เราอะครับเออมันไปไหนแล้วไม่รู้อะโหว่าจะไปจัดการมันซะหน่อยแม่งหายครับ แม่งหายไปเลยนะครับโอ้โหจบแล้วจบแล้วโอเคทุกคนคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมตอนแรกก็มาขอผลดีๆแหละนะครับผมแต่พอเข้ามาเกาะกลางก็ลองทักทายตอนเขา PVP กันไม่รู้เขา PVP เล่นหรือว่าอะไรนะก็ลองเข้าไปคือก็ลองเข้าไปปั๊บนะฮะแต่ก็ดันมีคน skill น้ำแข็งใส่ผมก็เลยต้องจัดให้เขาสักหน่อยนะครับผมทุกคนเออถ้าใครชอบคลิปนี้ทุกคนฝากไลค์แชร์ subscribe กำลังใจให้ผมด้วยนะทุกคนถ้าคลิปนี้มันเป็นการที่แบบว่าไปกวนผู้เล่นใหม่หรือยังไงผมขออภัยมาที่นี้ด้วยนะครับผมผมก็แบบมันโดนลูกหลงทุกคนผมก็นึกว่าเออเป็นคนในนั้นนะครับแต่ว่ามันไม่ใช่ขอโทษด้วยละกันนะครับผมคนที่เมื่อกี้เนาะที่ผมไปทำแล้วเขาแบบว่า low level นะครับขออภัยด้วยนะครับโอเคก็เจอคลิปหน้านะครับสำหรับขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับรอบหน้าใครอยากให้ทำคอนเทนต์อะไรหรือว่าแปลงเป็นใครมาลากค่าหัวก็บอกได้ทุกคนเดี๋ยวผมไปแล้วเจอกันครับคลิปหน้าไปแล้วทุกคน